สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเยี่ยมพาชม องค์ศรีมุดา มหามุนี นาคราชนะครับ ก็อยู่ที่วัดพุทธบาทมโนรม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ มีขนาดองค์ที่ใหญ่มากนะครับ ก็ แม้แต่ในภาวะโควิดเช่นนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา บูชาปู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ จะ แพนให้เห็น องค์ปู่นะครับ ใหญ่มากๆครับ ก็เชื่อกันว่า ถ้าหากว่า ท่านใดที่มา ลอด องค์พญานาคก็ จะได้ สะเดาะเคราะห์นะครับ อันนี้ก็คือความ ใหญ่โตนะครับขององค์ปู่ปาริจิต นะครับ ขององค์ปู่ มุกดามหามุนี นิลปานนาคราชนะครับ เป็นนาคราช ตัวสีรุ้งนะครับผม ตัวสีรุ้ง ยาวนี่ก็ยาวค่อนข้างมากนะครับ เป็น100 เมตรนะครับ ตัวใหญ่มากครับ อันนี้คือถ่ายใกล้ๆเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะออกมาถ่ายให้เห็น ภาพตอน ไกลๆนะครับเพราะจะได้เห็นทั้งตัวนะครับ อันนี้ก็คือ อีกมุมหนึ่งนะครับ แอดก็ยังไม่ได้ ไหว้ ปู่เลยนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปเสร็จก็จะไหว้นะครับ ก็ ประชาชนก็ มา ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าสวยงามนะครับ ทั้งองค์ปู่นาคราช นะครับ แล้วก็ ถ้า ตรงพระพุทธบาทนี่ผมก็ยังไม่ได้ไปถึงนะครับ แต่ว่า ตั้งใจว่าจะมาหาปู่ก็เลยแวะ มาหาก่อนนะครับ ก็จะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆค่อนข้างมากนะครับ สำหรับแม่น้ำที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ก็เป็นแม่น้ำโขงที่กั้นระหว่าง ฝั่งที่เรายืนอยู่นี้คือฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ ส่วนข้ามฝั่งไปก็คือฝั่งแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามองข้ามไป นี้ก็คือ เป็นพระรูปที่ใหญ่มากนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดเขามโนรมนะครับผม ก็ อันนี้ก็คือคลิปที่ตั้งใจจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้แอดก็ขอพรด้วยนะครับขอให้ องค์ มุกดามหามุนี นิลปานซึ่ง เป็น พระยานาคราชนะครับ องค์สีรุ้งนะครับก็ ขอให้ ช่วย แผ่บารมีนะฮะช่วยองค์ปู่ปาริจิตนาคราชของเราด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับต้องการ ให้ ผู้ศรัทธาพญานาคทั้งหลายและก็บารมีแห่งนาค เผยแผ่ไปทั่วนะครับ สำหรับแอดเองก็ ไม่เห็นด้วยกับการ ทุบทำลาย องค์พญานาคนะครับ โดยเฉพาะองค์ ปาริจิตนาคราชของเราแล้ว ซึ่งแอดก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ร่วมสร้างนะครับแม้แต่เป็นส่วนเล็กๆนะ ที่ไร้ค่าไร้ความหมายแต่ว่าจิตศรัทธาก็เปี่ยมล้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆเห็นแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พระพุทธบาทน้ำพุ หรือว่าที่ตั้งขององค์ พญามุกดา พญาศรีมุกดา นาคราชนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ภูเขานะครับก็ตั้งอยู่ในเขต ควบคุมของอุทยานแห่งชาติเหมือนกันนะครับเป็นเขตป่าไม้นะครับเป็นเขตที่ อนุรักษ์เหมือนกันนะครับแต่ก็ด้วย ประโยชน์นะที่ประชาชน เห็นควรว่าด้วยความรักด้วยความศรัทธาแล้วควรจะ คงมีคงอยู่ต่อไปก็ทำให้ องค์ ศรี มุกดา มหามุนีนิลปานนาคราชก็เป็นที่เคารพสักการะต่อเนื่องนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ แม้แต่เทศกาลโควิดเช่นนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็อยากได้เห็นนะครับค่อนข้างจะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวแอดก็ขอไปไหว้ ขอพรก่อนนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ มีสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวย นะครับก็หากผู้ใดที่จะ ค้าขายร่ำรวยก็ขอให้ร่ำรวยผู้ใดที่จะค้าขาย ผู้ใดที่ ประสงค์ต่อการ มีลาภลอยก็ขอให้มีลาภลอยด้วยนะครับก็ขอพรได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสาธุได้เลยคลิปนี้ก็แอดขอไปจุดธูปเผื่อเพื่อนๆก่อนนะครับ ขอบคุณครับ